ครับสวัสดีครับผม อันนี้หนูพุกใหญ่ อันนี้เป็นหนูพุกใหญ่สายพันธุ์ลำพูนนะครับผม วันนี้จะพามาดู บ่อเลี้ยงรวมนะครับผม อันนี้เป็นหนูเนื้อนะครับผม บ่อหนูเนื้อ หลังจากการคัดพ่อแม่พันธุ์แล้วเราก็จะ อันนี้จะเป็นหนูเนื้อของเรานะครับผม นะครับ หนูพุกฟาร์มลำพูนครับผม 0866709110 นะครับผม อันนี้เป็นหนูที่เราคัดออกจาก แยกออกมานะครับผม ซึ่งตกเกรดเป็น อันนี้เราคัดเป็นหนูเนื้อนะครับผม สำหรับพ่อแม่พันธุ์เราคัดออกไป เราก็ส่งให้ลูกค้า ที่สั่งจองกันมานะครับผม ส่งให้ไปหมดแล้ว รุ่นนี้เป็นรุ่น เอามาเลี้ยงเป็นหนูเนื้อครับผม เป็นหนูเนื้อ นี่ก็เหมือนกันครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นหนูเนื้อเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นเนื้อเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเรามีเฉพาะพ่อแม่พันธุ์นะครับผม เรามีหนูเนื้อ เราทำทั้งพ่อแม่พันธุ์ เราทำทั้งหนูเนื้อนะครับ การตลาดเรามีทั้งตลาดพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็ตลาดหนูเนื้อนะครับผม นี่ครับผม หนูพุกฟาร์มลำพูนครับผม 0866709110 ครับผม วันนี้มาให้อาหารเด็กๆกัน กินอาหารกันแบบเมามันเลยนะครับผม นี่ อันนี้เราจะเลี้ยงเป็นแบบรวมนะครับผม คือการมันจะง่ายต่อการให้อาหารและการดูแลนะครับ ให้น้ำให้อาหารนะครับผม เราจะให้ผ่านทางตัวกัดดูดนะครับ ให้จะผ่านตัวกัดดูดมานะครับผม เขาก็จะกินอาหารแล้วก็จะมากินน้ำเขานะครับผม เลี้ยงแบบนี้ก็ถือว่ามันเราดูแลแค่ครั้งเดียวนะครับผม ดูแลทั้งหมดโดยรวมทั้งหมด แต่เราก็ดูอาหารที่เพียงพอต่อการให้มานะครับผม เราบางวันจะมีหญ้าเนเปียหญ้าหวานอิสราเอลหรืออ้อยนะครับ มาทิ้งลงนะครับ นี่คือเศษของมันนะครับผม เขาจะกินของเขาเองครับผม เขาจะจัดการของเขาระบบของเขาเองนะครับผม นี่ครับผม สวยๆทั้งนั้นนะครับ สีสวยๆทั้งนั้นครับ ออกสีพุกใหญ่สายลำพูนของเราครับผม กินอาหารนู่นบ่อนอนนะครับ เป็นที่นอนนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวที่กินอาหาร ก็จะเลี้ยงไว้ บ่อนี้อาจจะไม่ค่อยออกมาครับผม ที่ตกใจหน่อย นี่ก็ออกมาบ้าง นะครับผม ยังไงก็ต้องฝากติดตามด้วยนะครับผมหนูพุกฟาร์มลำพูนครับผม